เนื้อหาในวิดีโอนี้เป็นเนื้อหาใน part ที่ สี่ แล้วนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่รู้จักคำว่าตัวแปรซ่อนเร้น หลักการแบ่งแยกถิ่น ก็ขอให้กลับไปดูใน part หนึ่ง สอง และ สาม ก่อนนะครับ โดยสามารถคลิกได้ที่ไอคอนด้านบนขวานะครับ ทฤษฎีบทของเบล ซึ่งประกอบด้วยตัวแปรซ่อนเร้นหรือ hidden variable เป็นการพิจารณาว่าอนุภาคควอนตัมมีค่าที่เฉพาะเจาะจงมาตั้งแต่ต้น เช่น ถ้าอนุภาคใดมีค่า spin up ก็จะแปลว่าอนุภาคนั้นเป็น spin up ตั้งแต่ต้น จนกระทั่งถึงการวัดค่าก็แสดงค่าของ spin up ออกมา ซึ่งแสดงถึงค่าความเป็นจริงของอนุภาคนั้นๆ ในบางครั้งหลักการนี้จึงใช้คำว่า realism ส่วนอีกหนึ่งหลักการคือหลักการแบ่งแยกถิ่น locality เมื่ออนุภาคควอนตัมทั้งสองแยกออกจากกัน จะไม่มีทางส่งสัญญาณและข้อมูลซึ่งกันและกัน จากสองหลักการนี้ทำให้จอห์นเบลได้อสมการเบลออกมา จากสองหลักการนี้ถูกนำมาเป็นชื่อทฤษฎีว่า Local Hidden Variable Theory จนช่วงปี เก้าสิบ จนถึง สองพัน ก็จะมีอีกชื่อหนึ่งว่า Local Realism หลังจากนั้นจอห์นคาวเซอร์จึงประยุกต์หลักการทฤษฎีบทของเบล เพื่อให้เหมาะสมกับการทดลองของเขาได้เป็นอสมการ ซี เอช เอส เอช การละเมิดหลักความไม่เท่าเทียมกันของเบล จากอสมการ ซี เอช เอส เอช ถ้าเราได้ผลการทดลองแล้วนำมาคำนวณในอสมการ แล้วไม่มีความสอดคล้องกับอสมการในกรอบสีแดงก็นับเป็นการละเมิด ซึ่งการละเมิดนี้อาจหมายความว่าไม่มีตัวแปรซ่อนเร้นและอาจไม่มีการแบ่งแยกถิ่น การที่ไม่มีตัวแปรซ่อนเร้นหมายความว่าในการวัดค่าทางกายภาพของอนุภาคควอนตัมนั้นจะไม่มีค่าเริ่มต้นมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ดังนั้นการคำนวณผ่านฟังก์ชันคลื่นในสมการชโรดิงเจอร์จึงมีความถูกต้องมากกว่า ในส่วนที่ไม่มีการแบ่งแยกถิ่นหรือ non-locality หมายความว่าอนุภาคทั้งสองนั้นสามารถส่งสัญญาณหรือส่งข้อมูลถึงกันและกันได้ มีความพัวพันทางควอนตัมหรือ quantum entanglement จึงเป็นผลทำให้เกิดการละเมิดนี้ขึ้น แต่การละเมิดหลักความไม่เท่าเทียมกันของเบลนั้น ไม่ได้เป็นการบ่งบอกว่าปัจจัยที่ไม่มีตัวแปรซ่อนเร้นหรือปัจจัยที่ไม่มีการแบ่งแยกถิ่นนั้น ปัจจัยไหนมีผลมากกว่ากัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง การทดลองของสจวต เจ ฟิชแมน และจอห์น คาวเซอร์ โดยใช้แสงโพลาไรซ์ทดสอบอสมการของเบล ปรากฏว่ามีการละเมิดหลักความไม่เท่าเทียมกันของเบลเกิดขึ้น แต่ในการทดลองนี้นั้นยังมีช่องโหว่ ซึ่งสามารถสรุปได้เป็นสองประเด็นหลักๆ คือ หนึ่ง ค่าสถิติจากการทดลองมีความน่าเชื่อถือได้น้อยมาก เนื่องจากตัววัดโพลาไรซ์นั้นเป็นการ fix รูปแบบไว้และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้นจึงทำให้ผลการทดลองที่นำมาวิเคราะห์นั้นมีค่าน้อยตามไปด้วยเช่นกัน ประเด็นที่สอง เงื่อนไข locality ถึงแม้จะมีการละเมิดหลักการไม่เท่าเทียมกันของเบลนั้น ก็ไม่สามารถพูดได้ว่าอนุภาคทั้งสองนั้นมีการส่งข้อมูลที่ไวกว่าแสง ตามการนิยามของ quantum entanglement ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก นักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศส Alain Aspect ได้นำเสนอการทดลองที่มาอุดช่องโหว่โดยการเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องมือ โดยมีประเด็นสำคัญคือในช่วงเวลาที่โฟตอนแบ่งเป็นสองสายนั้นใช้เวลาต่ำกว่า ยี่สิบ นาโนวินาที นอกจากนี้ยังมีอสมการชุดใหม่ที่เป็นไปตามกรอบสีน้ำเงิน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด Alain Aspect และทีมงานได้ช่วยกันพัฒนาเครื่องมือให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น พร้อมกับเพิ่มเงื่อนไขการทดสอบการส่งข้อมูลระหว่างอลิสกับบ๊อบ โดยเมื่อใดก็ตามที่ฝั่งอลิสมีการวัดเกิดขึ้นจะไม่ส่งผลต่อการตัดสินใจของฝั่งบ๊อบ ซึ่งเป็นการตรวจสอบช่องโหว่ของเงื่อนไข locality ว่ามีการส่งข้อมูลที่ไวกว่าแสงหรือไม่ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง Alain Aspect และทีมงานได้ทำการทดลองทั้งหมด สาม การทดลอง โดยหนึ่งในสามการทดลองที่สำคัญคือ การทดลองการทดสอบหลักความไม่เท่าเทียมกันของเบล โดยใช้เครื่องวิเคราะห์แบบแปรผันตามเวลา จากการทดลองนี้ polarizer ซึ่งเป็นอุปกรณ์ตรวจวัดแนวโพลาไรซ์จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่โฟตอนตัวอื่นกำลังเคลื่อนที่มาที่ตัววัด ซึ่งจากอสมการในกรอบสีน้ำเงินที่ต้องมีค่าอยู่ระหว่าง ลบหนึ่ง จนถึง ศูนย์ จากการทดลองนี้สามารถวัดค่า S ได้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็นการละเมิดอสมการ จากผลงานของ Alain Aspect จากการออกแบบการทดลองที่มีการปิดช่องโหว่ที่สำคัญของคู่อนุภาคที่พัวพันกัน จึงทำให้เขาได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยผลการทดลองของจอห์น คาวเซอร์ และ Alain Aspect ที่เป็นการละเมิดหลักความไม่เท่าเทียมกันของเบล ทำให้ไม่มีตัวแปรซ่อนเร้น quantum entanglement นั้นมีอยู่จริง และอาจมีการส่งข้อมูลที่เร็วกว่าแสงจากการทดลองของ Alain Aspect ในช่วงเวลาหลังจากการทดลองของจอห์น คาวเซอร์ นักคณิตศาสตร์บอริส ไซเลลสัน ได้หาค่าขอบเขตสูงสุดว่ามีค่าสูงสุดเท่าใดเมื่อมีการละเมิดอสมการ ซี เอช เอส เอช เกิดขึ้น ซึ่งมีค่าตัวเลขอยู่ที่ สอง รูท สอง หรือประมาณ สองจุดแปด จากการทดลองของจอห์น คาวเซอร์ กับ Alain Aspect ที่มีความชัดเจนในการบ่งบอกว่าไม่มีตัวแปรซ่อนเร้น ซึ่งหมายความว่าเราไม่สามารถทราบถึงสถานะที่มีอยู่มาตั้งแต่ต้นก่อนการวัดสถานะนั้นๆได้ ในเวลาต่อมาจอห์น สจวต เบลได้ใช้ขอบเขตของไซเลียวสันในการหาสถานะของฟังก์ชันคลื่นได้มาทั้งหมด สี่ สถานะ เมื่อแทนแต่ละสถานะในอสมการ ซี เอช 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 ยังทำให้เกิดการละเมิดและเป็นค่าที่สูงสุด ซึ่งสิ่งนี้จะสอดคล้องกับทฤษฎีตัวแปรซ่อนเร้น เพราะเราสามารถทราบถึงสถานะเริ่มต้นที่ทำให้เกิดการละเมิด ดังนั้นจอห์น สจวต เบลจึงพิจารณา สี่ สถานะนี้ว่าเป็นสถานะที่มี quantum entanglement สูงที่สุดของระบบ สอง คิวบิก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า Anton Zeilinger และทีมงานได้เตรียมสถานะ Bell state ทั้งหมด สี่ state จากผลการทดลอง บริเวณที่แสงสองวงนั้นซ้อนกันอยู่ เป็นบริเวณที่สถานะพัวพันหรือ entangled state ฉายแสงไป ด้วยจากงานวิจัยนี้ที่สามารถเตรียมสถานะเบลซึ่งเป็นสถานะพัวพันสูงสุด สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการศึกษา การคำนวณทางควอนตัม การสื่อสารทางควอนตัม การถอดรหัสทางควอนตัมในอนาคต ในเวลาต่อมาจึงมีการพัฒนามาเป็นวงแหวนแสงหลายสี ได้กลายมาเป็นหน้าปกของหนังสือ Dance of the Photon ของ Anton Zeilinger Superdeterminism ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จอห์น เบลได้ให้สัมภาษณ์กับทาง บี บี ซี โดยมีเนื้อหาสำคัญดังนี้ ไม่จำเป็นต้องมีการส่งสัญญาณที่เร็วกว่าแสง เพื่อบอกอนุภาค A ว่าการวัดใดเกิดขึ้นกับอนุภาค B เพราะจักรวาลรวมถึงอนุภาค A รู้อยู่แล้วว่าการวัดนั้นจะเป็นอย่างไร และผลที่ตามมาเป็นอย่างไร จากบทสัมภาษณ์ขั้นต้น superdeterminism นั้นเป็นการใช้ทฤษฎี Hidden Variable หรือตัวแปรซ่อนเร้น สามารถเติมเต็มในส่วนที่ทำให้เกิดการละเมิดหลักความไม่เท่าเทียมกันของเบลได้ โดยค่าทางกายภาพนั้นมีค่าเฉพาะเจาะจงมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว โดยจักรวาลก็รู้ค่านั้นตั้งแต่ต้น สมมติฐานการทดลองที่จะมาพิสูจน์หลักการของ superdeterminism นั่นก็คือ Cosmic Bell Test โดยการทดลองนี้เราต่างทราบกันดีว่าจักรวาลนั้นกำเนิดจาก Big Bang และสสารอนุภาคต่างๆนั้นก็กำเนิดจาก Big Bang เช่นกัน ก็สามารถเปรียบเทียบได้ว่าสสารทุกอย่างในจักรวาลนั้นมีความพัวพัน เมื่อจักรวาลขยายตัวสสารก็จะถูกแบ่งแยกไป โดยการทดลองนั้นเป็นการนำโฟตอนจากกาแล็กซีอันไกลโพ้นมาเชื่อมกับคู่โฟตอนที่อยู่บนโลกที่มีความพัวพันซึ่งกันและกัน เพื่อหาความสอดคล้องในการทดสอบหลักความไม่เท่าเทียมกันของเบลว่ามีการละเมิดหรือไม่ ในปี สองพันสิบเจ็ด ได้มีการทดลอง Cosmic Bell Test โดยใช้ควซาร์ซึ่งนำทีมโดย Anton Zeilinger โดยการเตรียมสถานะโฟตอนบนโลกนั้นเป็นสถานะ Bell state ที่มีความพัวพันสูงสุด โดยคู่โฟตอนแต่ละตัวนั้นจะไปเชื่อมกับกล้องโทรทัศน์คนละที่ โดยโฟตอนอลิสนั้นจะไปเชื่อมกับกล้องโทรทัศน์นานาชาติกาลิเลโอ ส่วนโฟตอนที่เป็นบ๊อบนั้นจะไปเชื่อมกับกล้องโทรทัศน์วิลเลียมเฮอร์เชล การที่เลือกใช้ควซาร์นั้น ควซาร์เป็นหนึ่งในสิ่งที่สว่างที่สุดในจักรวาล ดังนั้นการปลดปล่อยพลังงานก็ออกมามากเช่นกัน ทำให้จำนวนโฟตอนออกมามากตามด้วยเช่นกัน เนื่องจากเป็นควซาร์ที่ห่างไกล จึงพิจารณาผลของการเลื่อนแดงหรือ redshift เข้ามาด้วย ในงานวิจัยนี้ใช้ค่าคงที่ฮับเบิลอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่ โดยควซาร์ที่เชื่อมกับฝั่งอลิสนั้นเป็นควซาร์เมื่อ เจ็ดจุดเจ็ดแปด พันล้านปีก่อน ส่วนควซาร์ที่เชื่อมกับบ๊อบนั้นเป็นควซาร์เมื่อ สิบสองจุดสองหนึ่ง พันล้านปี จากภาพในกราฟนั้นที่เป็นการพิจารณากรวยแสง ซึ่งเหมือนกับเป็นการมองกลับไปในอดีต แต่เนื่องจากจักรวาลมีการขยายตัว ดังนั้นการมองกลับไปในอดีตโดยพิจารณาในรูปแบบกรวยแสงปกตินั้นไม่สามารถใช้ได้ จึงต้องมองกราฟสามมิติใหม่ พบว่าควซาร์ทั้งสองดวงนั้นเคยมีการซ้อนทับกันเมื่อช่วงเวลา สิบสามจุดหนึ่งห้า พันล้านปีก่อน จากการทดลองของ Cosmic Bell Test นี้ เป็นการใช้อสมการ ซี เอช เอส เอช ซึ่งถ้าค่าเกิน สอง เป็นการละเมิด และมีค่าสูงสุดอยู่ที่ สอง รูท สอง หรือประมาณ สองจุดแปด จากการทดลองนั้นได้ค่าอยู่ที่ สองจุดหกห้า และ สองจุดหกสาม ซึ่งเป็นการละเมิดหลักความไม่เท่าเทียมกันของเบล ซึ่งหมายความว่าไม่มีตัวแปรซ่อนเร้น และไม่สามารถแบ่งแยกความพัวพันได้ของคู่โฟตอนที่พัวพันอยู่บนโลกกับควซาร์ที่ห่างไกล แต่ผลงานนี้ไม่ใช่ผลงานที่ Anton Zeilinger ได้รับรางวัลโนเบล เราจะไปพูดกันใน part หน้า ใน quantum Teleportation ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแก่ทางช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ